มาถวายสักการะบูชาองค์ศรีคเนศ สาธุ
เปิดหน้าวางนี่ตั้งนะ เปิดวางเลย นี่แบบนี้นะ ดำนะ มันมาดูนะ
ออกจากพิฆเนศสำเร็จสมหวัง ขั้นสอง มีแต่ความสุขความเจริญ สำเร็จทุกอย่างทุกประการ สาธุ สาธุ โอมสิคเนสายะนะมะหา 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 ร่ำๆรวยๆ ความสำเร็จความเจริญ ความสำเร็จ ร่ำๆรวยๆ นะ มีแต่ความสุข สาธุ สาธุ
แอม แอม
สาธุ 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 โอมสิคเนสายะนะมะหา โอมสิคเนสายะนะมะหา โอมสิคเนสายะนะมะหา
ไปไหนพี่
สาธุ ขอให้สำเร็จร่ำๆรวยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ สมหวังความปรารถนา ขอให้มีแก่ตัวข้าและครอบครัว ทุกคนมีความสุขความเจริญ สาธุ ร่ำๆรวยๆ สำเร็จ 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 ขอให้มีแต่ความสำเร็จ ความสำเร็จ สำเร็จ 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 ร่ำๆรวยๆ สาธุ สาธุ สำเร็จ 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 โอมสิคเนสายะนะมะหา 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 สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าได้สักการะบูชาแล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สำเร็จ สำเร็จทุกอย่างทุกประการ สาธุ สำเร็จ สำเร็จ สาธุ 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 สำเร็จ สำเร็จ
กทม.
สำเร็จ สำเร็จทุกอย่างทุกประการ สาธุ สำเร็จ สำเร็จ สาธุ สาธุ สอนความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จ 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 ร่ำร่ำรวยรวย โอมสิคเนสายะนะมะหา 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 สาธุ สาธุ สำเร็จ สำเร็จ เราจะไปดูข้างด้านในของวิหาร ข้างในจะเป็น นี่จะเป็นบ่อรอยพระพุทธบาท สาธุ ด้วยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ คุ้มครองปกปักรักษา สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ มะอุ มะ พุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะ พัทธะ สะตะนะตะยานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเม อิทธิ อิทธิ ฤทธิ ฤทธิ สิทธิ สิทธิ ชัยยะ ชัยยะ ลาภะ อุตระเน เลนะ พุทธนิมิตตัง อิติ ธัมมนิมิตตัง อิติ สังฆังนิมิตตัง อิติ สาธุ สาธุ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกอย่างทุกประการด้วยบารมีของพระคาถาหลวงพ่อสมหวังวัดปราสาทนครหลวงนี้ ขอบารมีของหลวงพ่อมาบังเกิดปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จทุกอย่างทุกประการที่มุ่งหวัง สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนศายะนะมะหา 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 สาธุ สาธุ ขอให้สำเร็จสมหวัง สมหวัง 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 สมหวังทุกประการ สำเร็จ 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 สาธุ สาธุ ขอองค์ศรีคเนศประทานความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่เงินทองไหลมาเทมา โชคลาภ สาธุ สาธุ สำเร็จ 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 ประทานความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ รอยพระพุทธบาทกัน
เดินมา
เดี๋ยวจะสักการะไอ้
สวัสดีครับอาจารย์
สักการะบูชา บูชา พระพุทธบาทสี่รอยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุโกสัมภิยังอวิทูเร เว ภาระปัปพะ เตกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม ปาทะจิต เจติยังชินะทา จะทะ เทตวะอะหังวันทามิทูระโต ขอบารมีของพระพุทธบาทสี่รอย ข้าพเจ้าได้สักการะบูชาแล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอาชีพขอให้มีแต่ความสำเร็จทุกอย่างทุกประการสาธุสาธุสาธุร่ำร่ำรวยรวยสาธุมีแต่ความหวังความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความ ไม่ เสียงไทยเสียงไทย อันนี้ เขียนชื่อสกุลเหรอ เขียนชื่อสกุลใส่ไหนใส่ตรงไหน
ถามเขาจอยสิ